สวัสดีนะคะทุกคนเจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้คลิปไม่ได้ทำคลิปมานานนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ ดอกแอปเปิลกำลังสวยงามเลยนะคะ ทุกคนมาดูสิคะ ตอนนี้เราอยู่ลีลาฮามาอีกแล้วนะคะ มาบ้านลูกสาวเพราะพรุ่งนี้มีงาน konfirmasjon นะคะ หมายถึงว่างานฉลองครบ สิบห้า ปีของเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาจะมีอะไรที่มีสิทธิ์ให้ทำอะไรเยอะแยะมากขึ้นกว่าเด็กต่ำกว่า สิบห้า นะคะทุกคน นี่คือเขาเรียกงาน konfirmasjon นะคะ วันนี้เราจะพาทัวร์ไอ้ไร่อีกแล้วนะคะทุกคนไปไปชมกันนะคะ บรรยากาศที่นี่สวยงามมากนะคะ วิวหลักล้านเลยนะคะ วิวหลักล้าน วิวหลักหลายร้อยล้านเลยนะคะทุกคนดูสิคะทะเลสาบมิวซ่านะคะ ข้างล่างนู่นคือทะเลสาบมิวซ่านะคะ ไปไปชมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นเห็นไหมคะดอกสวยมากเลยค่ะ ต้นแอปเปิลนะคะทุกคน ต้นแอปเปิลดอกเขาจะสวยมากค่ะ ที่นี่ก็จะหนาวเย็นกว่าทางออสโลหน่อยนะคะ เพราะที่นี่เป็นบนภูเขานะคะ บนภูเขา ทางนู้นก็จะเป็นทะเลสาบเมียวซ่านะคะ ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในนอร์เวย์นะคะทุกคน ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในนอร์เวย์ ที่นี่เป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มเมื่อก่อนจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ หรือเกือบเกือบทุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมีให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ อุ้ยลมพัดปลิวสวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ ลมพัดดอกปลิวสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นดอก อันนี้ก็เป็นดอกหญ้านะคะ ทุกคนเห็นไหมดอกหญ้าเขาเรียกดอกฟันสิงโตนะคะ ดอกฟันสิงโต สวยนะคะ แต่เราจะลงคลิปเรียวสั้นให้ดูนะคะ เราเราเราจะลงคลิปสั้นให้ดูนะคะ ทุกคน นี่คือดอกฟันสิงโตนะคะ ดูสิคะ น้องหมาของเราก็มาหาเราอีกแล้วนะคะ น้องหมาของเราอ้าวอ่าอ่าหนูอยากเล่นใช่ไหมอ่าอ่าเขาอายุเจ็ดขวบแล้วนะคะอาชาเห็นไหมคะเขาแสนรู้มากเลยนะคะอู้ปิวสวยมากเลย ดูสิคะปิวสวยมากเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นต่อนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโรงนานะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโรงนาของบ้านใหญ่โตมากนะคะ ดูอย่างเงี้ยไม่ค่อยใหญ่แต่เข้าไปข้างในคือใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของฟาร์ม นี่ก็เอ่อเก็บหญ้าไว้ให้ สัตว์เลี้ยงนะคะ เก็บหญ้าไว้ให้สัตว์เลี้ยง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ข้างในก็จะเมื่อก่อนจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไว้เลยนะคะ ประมาณสี่ห้าร้อยตัวเลยนะคะ ประมาณสี่ห้าร้อยตัวเลย ใหญ่โตนะคะ เข้าไปข้างในนี้จะใหญ่กว้างมากเลยนะคะ เห็นแบบนี้อาจจะไม่ค่อยดูกว้างนะคะ แต่เข้าไปข้างในกว้างค่ะ อุปกรณ์การเกษตรเต็มเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศที่นี่นะคะ ดูสิค่ะ สวยมากเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะ